สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เราก็มา เบนชิ่งเนาะ <laughs> แก้ซอฟทั้งเส้น เบนชิ่งสลับดิน แก้ซอฟ โอ้ หลายอย่างครับ ไว้ในตัว เอาดินชั้นล่างมาข้างบน เอาดินชั้นบนไปข้างล่างนี่ <laughs> เอาดินชั้นล่างไปข้างบน เอาดินชั้นบนมาข้างล่าง โอ้ ตรงนี้ไม่ค่อยซอฟครับ ใช้ได้ใช้ได้ นี่ ดูดิ ดินชื้นมาก เปียกมาก ก็ยังอยู่กับเจ้า 320 GC เหมือนเดิมครับ New Logo Caterpillar นี่ New Logo เอาดินชั้นล่างที่ชื้นๆขึ้นมาตากครับนี่ แต่ไม่รู้จะโดนฝนอีกหรือเปล่า ตรงไหนที่เปียกมากก็ไม่ต้องเอาเนาะ <laughs> เสียเวลาตาก ดูนี่ ตักมาเป็นก้อนเลยครับ เป๊ะหนูเห็นไหมหนู โอ้ เปียกขนาดนี้ถนนจะแน่นได้ไง ไม่มาตรฐาน นี่ โอ้ ตรงนี้ไม่ค่อยเปียกครับนี่ ตากไว้ก่อน ตากไว้ก่อน แล้วเราก็เอาดินชั้นบนลงไปครับ เนื่องด้วยชั้นบนแห้งแล้ว ถนนลาดยาง ก็ยังอยู่กับเขตพนมดงรักครับ เขตพนมดงรัก เราก็ อยู่บ้าน แบบ ยังไงอะ <laughs> ระแวงครับ เสียงอะไรนิดหน่อยเราก็ระแวงครับ ช่วงนี้ อย่ามีใครจุดพลุแล้วกัน เสียวครับ <laughs> เราก็ พับเสื้อผ้าไว้2 เดือนแล้ว <laughs> พับเสื้อผ้าไว้2 เดือน โอ้ตรงนี้แข็งครับตรงนี้ไม่ต้องกดชั้นล่างขึ้นมาครับโอ้แข็งใช้ได้อยู่ ใช้ได้ใช้ได้ เผื่อไว้ข้างหน้าหน่อยครับนี่ ข้างหน้าน่าจะขาดเผื่อไปนู่นหน่อย เบนชิ่งเบนชิ่ง นี่ เอาดินแห้งมาคลุกกับดินชื้นหน่อยครับจะได้รีบแห้งไวๆหน่อย จะมีแดดไหมนี่ วันนี้นี่ ต่อยูคาวะนี่ ข้างๆนี่แน่นไหมเนี่ย อ๋อพอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ ก็จะมีช่วงข้างหน้าแล้วครับเมื่อกี้ที่เปลี่ยน สลับดิน ชั้นล่างขึ้นบนชั้นบนลงล่างเนาะ ตรงนี้ แข็งแล้วก็ ตักขึ้นมา แล้วก็ให้รถบดลงไปบดครับ แล้วก็กลบคืนนี่ <laughs> อ๋อเขี่ยให้รถเกรดหน่อย อ๋อไหวไหมหนุ่มเบนซ์ ก็เป็นหนุ่มเบนซ์ครับที่ขับเจ้าคู่หู คันเก่าหรั่งเกรดเดอร์ นี่ ตาจะไปไหมตา ไปไม่ได้บอก ก็ถามตาก่อน ตาไปทางนู่นบอก ไปนู่นบอก อ๋อเดี๋ยวผมปัดให้ อ๋อ ทำทางให้มอไซค์ก่อนครับ ถ้าวัยรุ่นนี่ยกล้อข้ามไปแล้วนี่กองดินแค่นี้นี่ <laughs> คนแก่ก็ต้องทำทางเนียนๆให้แกหน่อยเนาะ เดี๋ยวแก ล้มขึ้นมา ยากอีก ไม่ต้องปัดล็อกเดินย่ำแกก็ไปได้แล้วมอไซค์นี่ โอ้ภาพสั่นเนาะเอา คลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ